อืมเด้งเด้งอยู่
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เจนก็เตรียมตัวออกแคมป์หลังจากที่ไม่ได้ไปแคมป์มานานมากแล้วนะคะ เนื่องด้วยในเรื่องของเวลาเรื่องของงานนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คืองบประมาณนั่นเองนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูร้อนนะคะ เจนก็เลยจะไปแคมป์ในที่ที่มีน้ำเย็นๆให้ลงเล่นนะคะ ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่ชั่วโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวเดินทางกันเลยค่ะ
อ่ะ จอดอยู่ใกล้ตู้ไฟพอดีเลย นี่ เดี๋ยวรีบไปเสียบปลั๊กตู้เย็นก่อน
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เจนมาถึงที่ไร่สิริมนตราที่ปากช่องนะคะ ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถที่จะค้นหาการเดินทางมาที่นี่นะคะ จาก Google Maps ได้เลยนะคะ ก็อยู่ในอำเภอปากช่องนะ กว่าจะเซตแคมป์เสร็จนะคะทุกคน พอได้ทำนู่นทำนี่ขยับตัวแล้วก็คือตอนนี้เหงื่อท่วมตัวเลยนะคะ แต่ก็เริ่มดีขึ้นแล้วล่ะนะคะ หลายคนอาจจะได้ยินเสียงข้างหลังนะคะ เป็นเสียงแอร์เคลื่อนที่นะคะ เจนเอาแอร์เคลื่อนที่มาด้วยนะคะ เป็นเป็นแอร์เต็นท์นะคะ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าแอร์มุงนะคะ เจนซื้อนานแล้วแหละนะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ไม่ค่อยได้เอาไปนะคะ ก็ช่วงนี้มันอากาศร้อนมากคิดว่าไม่ไหวอ่ะถ้าเกิดว่านอนแค่พัดลมอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ที่นี่เขาก็สามารถที่จะเปิดแอร์ได้นะ แต่ว่าคิดค่าบริการเพิ่ม สองร้อย บาทนะคะ ก็เดี๋ยวเจนขอพักเหนื่อยสักหน่อยนะ ขอชิลนั่งชิลก่อน เดี๋ยวค่อยทำมื้อเย็นนะคะ มื้อเย็นวันนี้ก็จะเป็นเมนูที่เหมาะกับหน้าร้อนมากๆเลยนะคะ ทานแล้วน่าจะเย็นชื่นใจเลยแหละนะคะ ทำอะไรก่อนดี นี่เจนจะทำโซบะเย็นนั่นเองนะคะวันนี้เดี๋ยวต้มเส้นโซบะกันก่อนเลย ถ้าต้มหมดหนึ่งกรัมนี้ไม่น่าจะกินหมดนะ เพราะว่าเจนเคยลองทำที่บ้านแล้วนะคะ มันค่อนข้างเยอะแหละแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งแล้วกันโอเคประมาณนี้นะคะครึ่งหนึ่ง เหมือนเส้นสปาเกตตี้เลย เดี๋ยวล้างในน้ำเย็นในน้ำก่อนนะล้างแป้งออก โอ๊ยโอ๊ยร้อน เดี๋ยวเราจะเอาเส้นโซบะแช่ในน้ำเย็นนะคะน้ำเย็นแช่น้ำแข็งแบบนี้ค่ะ โอเคเดี๋ยวแช่ไว้เลยให้เย็นฉ่ำๆเลย ใส่น้ำมันไปเยอะๆเลย เดี๋ยวทำน้ำซอสน้ำซุปสิเจนใช้อ่าซึ่งเขาบอกว่าให้ใช้ซอสหนึ่งส่วนแล้วก็น้ำสามส่วนนะคะประมาณ นะคะ ประมาณร้อยห้าสิบอ่ะ เพื่อความฉุน
น้ำซุปสำหรับหมี่เย็นของเรานะคะ เสร็จแล้วเมนูโซบะเย็น ไม่เหงาแล้วคืนนี้มีคนมาอยู่ด้วย อย่าดื้อนะเดี๋ยวแบ่งกุ้งให้กิน หมาหอนทำไมเนี่ย อืม ความเค็มกำลังดีนะคะก็ฉุนวาซาบิแบบอืม อืม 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 แล้วกี้มากินกุ้งไหม อ่ะมาเอากุ้งคนละตัว แต่ว่า นี่ก่อนนะ โอ้ไม่ได้ เอาหนูเอาก่อนก็ได้อะ อ่ะ เอาไป ก้าวไปกิน
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน เช้านี้อากาศก็สดชื่นดีนะ เมื่อคืนจะบอกว่าหนาวเลยนะคะ เพราะว่าเปิดแอร์นะ <laughs> เปิดแอร์แล้วก็มีเปิดพัดลมแบบเบาๆนะคะ เพื่อที่จะกระจายลมให้อยู่ในรถนะคะ ก็คือแบบนอนแบบเย็นสบายเลยอะแล้วก็บวกกับจริงๆแล้วเนี่ยที่นี่ถ้าเทียบกับที่อื่นแล้วเนี่ยเจนว่าอากาศเย็นกว่าที่อื่นมากเลยนะ อาจจะเป็นเพราะว่าต้นไม้ที่อยู่รอบๆนี้นะคะ แล้วก็วันที่เจนมานะคะเป็นวันธรรมดานะคะ คนก็เลยไม่มีนะคะ <laughs> ไม่มีเลย ถือว่าเงียบสงบมาก ใครที่ว่างนะคะ ในวันธรรมดานี่เจนแนะนำเลยอ่ะก็จะได้สัมผัสกับธรรมชาติแบบนี้เลยนะคะเออแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าขี้เหงาอยากจะมีเพื่อนเนี่ยอาจจะต้องเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะเช้านี้เจนดริปกาแฟนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทำมื้อเช้านะคะ เดี๋ยวจะเล่นน้ำซะหน่อย ตอนนี้เจนยังไม่อาบน้ำนะ <laughs> เจนชอบบรรยากาศที่นี่มากเลยนะ อยากให้มีแบบนี้ใกล้ๆบ้านจังเลยอะ ที่นี่ร่มรื่นมากเลยนะคะ แล้วก็มีจุดกางเต็นท์เนี่ยเยอะนะคะ มีหลายมุมหลายจุดเลย แล้วก็มี จุดต่อพ่วงไฟเนี่ยเป็นจุดๆเลยนะคะ ค่อนข้างสะดวกแล้วก็ร่มรื่นน่าน่าน่ามาแคมป์มากเลยอ่ะก็คือมาแคมป์ได้ทั้งคนที่กางเต็นท์หรือก็สำหรับสายรถบ้านก็ได้นะคะก็ก็พอมีจุดให้จอดบ้างนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้ไปจอดในสนามหญ้านะอาจจะต้องจอดเทียบเอานะคะ เหมือนกับที่เจนจอดเมื่อคืนนี้นะคะ
เช้านี้เจนจะทำข้าวต้มนะคะ พอดีว่าหาซองก๋วยจั๊บไม่เจอ <laughs> อีกแล้วโชคดีที่มีข้าวสารใส่น้ำเยอะๆ เดี๋ยวข้าวก็จะฟูเอง หนึ่งก้อนเลยเพื่อความเข้มข้น ใส่ข้าวมานิดเดียวเอง พอมันฟูมันก็จะเยอะ อืมเด้งเด้งดึงดึง เอากุ้งไว้สักข้าง อร่อยมาก มากินน้องไข่มั่งเป็นยังไงบ้างเอ่ย จึ๊ก อืม เยิ้ม กำลังดีเลยค่ะ อืม
ลำธารสวยน้ำใส ถือเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยค่ะ เจนเลยไม่พลาดที่จะแช่น้ำให้เย็นกายสบายใจก่อนเดินทางกลับ อากาศที่ร้อนอาจพลอยทำให้ใจของเราร้อนไปด้วย ในทางตรงกันข้าม จิตใจที่สงบเย็นอาจจะทำให้ความไม่สบายใจจากอากาศร้อนน้อยลงก็เป็นได้เช่นกันค่ะ การได้อยู่ในที่ธรรมชาติบริสุทธิ์ เสียงนก เสียงแมลง และเสียงน้ำไหล ที่ประสานเสียงกันอย่างสามัคคีโดยไม่ต้องนัดหมาย ทำให้จิตใจของเจนรู้สึกสงบ และได้รับพลังบริสุทธิ์จากธรรมชาติไปเต็มๆ ทริป สองวันหนึ่งคืน ที่ไร่สิริมนตราปากช่อง ถือเป็นทริปที่เย็นกายสบายใจ เหมาะกับการมาพักผ่อนในช่วงหน้าร้อนนี้มากๆค่ะ อย่าให้อากาศร้อนทำให้ใจของเราร้อนตามนะคะ ลองหาสถานที่สงบเย็นเพื่อปลอบประโลมให้เย็นทั้งกายและใจกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า Camping on Wheels แคมป์ติดล้อ
The moonlight So bright. I wish that I could close my eyes and drift into a comforting sleep as I lie here beneath my sheets, thinking about what could have been and all the moments that I've missed. But one thing that I'm sure of is that you are the one, the only one for me. It's hard to sleep at night. I lie here waiting for the sunrise while I'm, I'm contemplating my life, and I still can't close my eyes.